It's hard to know, and all these things just come and go.
วันนี้จะพาพี่ลีโอไปไอเนี้ยค่ะ ไปดูงานที่เขาจะไปฝึกงานตอนช่วง2 วันใช่ไหมลูกพฤหัสกับศุกร์หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับพฤหัสกับศุกร์ทุกอาทิตย์
อ่าฮะ ทุกอาทิตย์ค่ะ ตอนแรกหนูว่าจะไปที่ไหนนะครับ ที่ตอนแรกว่าจะไป
Montreal Children เป็นโรงพยาบาล
Montreal Children อือฮึแต่นี่ก็เปลี่ยนใจมาตรงนี้แล้วเพราะว่าใกล้บ้านด้วย
ใช่ครับ ก็จะเป็น ที่สำหรับผู้สูงอายุครับเดี๋ยวก็จะไปช่วยเขาไปช่วย
อ๋อ
พี่พยาบาลแล้วก็ไปศึกษาว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง
อ่าฮะ
แล้วก็ทำ activity แล้วก็
Tongue-tied with eyes
เดี๋ยวจะได้รู้ได้ไงครับว่าการอยู่กับผู้สูงอายุการช่วยการดูแลเป็นยังไงก็เหมือนกับถ้าป๊าป๊าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้จะช่วยป๊าป๊ายังไงรักษาป๊าป๊ายัง
ครับ
cold wind blows.
ถึงแล้วยังเนี่ยครับอ่ะจะถึงละใกล้จะถึงแล้วค่ะโอเคค่ะ
ใกล้จะถึงแล้วครับ
It's hard to say.
OK. C'est bon.
I always seem to find a way
Ouais. Ben, ouais, on va l'attendre. Merci.
to complicate.
เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างครับ ข้างใน
ข้างในก็สวยดีครับแม่แต่ก็คือไม่เคยไปที่อะไรแบบนี้มาก่อนก็เลยช็อกนิดนึงไปเห็นของจริง
อ่าฮะ
เออ
คือ เยอะไหมครับที่อยู่ข้างในอะครับ
เยอะครับ
เยอะ
แล้วก็จะมีอยู่สองชั้น
สองชั้น
ก็คือชั้นข้างบนก็จะเป็น ผู้คนที่เขาเป็นอัลไซเมอร์
อ่าฮะ
ก็ ช็อกนิดนึงครับไม่เคยเห็น ของจริงแบบนี้ <laughs> มาก่อนแต่ก็เดี๋ยวรีโอไปลองทำงานจริงๆก็
ลองหาประสบ
วันมะรืน
ลองหาประสบการณ์ดูนะลูกนะ
ครับถ้าไม่ชอบยังไงก็สามารถเปลี่ยนได้
อ๋อ
ก็ไปลองก่อนว่าจะชอบหรือเปล่า พี่โอจะได้ดูแลป๊าป๊ามาม่าใช่ไหมคะใช่ไหม อืม
โอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย
Looking for my soul, buying back all the pieces I sold. We're tongue-tied with eyes closed. 3 more days until I'm On my own. You'll be on your way home.
โตเป็น สาวแล้วเนี่ยช่วยแม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ
I won't come back until the cold wind blows.
เก่ง ถูบ้านแล้วค่ะ
We were tongue-tied.
ไม่เดียจ๋า น้องเมียมาถูตรงนี้ค่ะ ช่วยแม่ถูด้านนี้ค่ะเดี๋ยวมากลับมาค่ะ โอเคยกมาดีๆนะคะโอ้ยกขึ้นค่ะ โอเคมาถูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ถูไงคะถูบ้านไงคะช่วยแม่ถูบ้านไงลูก โอเค เก่งมากค่ะ ถูห้องพี่ลีโอเหรอคะ อ่ะไป เดี๋ยวลีโอจะไปปั่นจักรยานกับป๊าป๊าใช่ไหมลูก
ครับผม
ไปรษณีย์ที่แคนาดานะคะมีของมาส่งให้แม่นุชค่ะเป็น2กล่องค่ะกล่องนี้แม่นุชทราบค่ะเป็นของพี่แฟนคลับที่ส่งเป็นอาหารมาให้ลองทานลองชิมกันค่ะนี้ไม่ทราบว่าของใครค่ะ มาจากเมืองไทยเหมือนกันน่าจะเป็นอ๋อของพี่รุ่งอรุณขอบคุณมากค่ะ อ๋อเมียจ๋า ป้าลุงส่งอะไรมาให้คะ ดูเขาค่ะ ป้าลุงส่งอะไรมาให้เอ่ย โอ้โห ชอบไหมคะไปเดี๋ยวไปแกะดูกันค่ะโอ้มาค่ะน้องอเมเลียมานั่งกับแม่ ไม่นั่งกับพี่ชายซะงั้นเอ้าต้องไกลๆน้องนิดนึงค่ะมีดเดี๋ยวโดนมีด โอเค
แบบนึงครับ
สปากี้ฟู้ดนะคะมีเป็นหอมเจียวค่ะหอมเนี่ยค่ะเป็นปลาร้าทอดกรอบมาให้3ถุงใหญ่เลย
กำลังชอบ
นี่ค่ะ เป็น โลโก้นะคะของสปากี้ฟู้ดน้ำพริกอ่องปลาร้าทอดกรอบอันนี้หมูกรอบค่ะพริกกะปิกรอบค่ะนี่ขอบคุณพี่
เบอร์
เก้หรือเปล่าพี่เก้หรือพี่เต้ถ้าแม่นุชจำไม่ผิดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ส่งของมาให้ทานนะคะ
ครับ
โอ้โหเป็นของโปรดของพี่ชายเลยค่ะของเรโนโดเดี๋ยวเราไปลองทานกันเลยไหมลูก
ครับ
ข้าวสวยสุกแล้วค่ะพี่ชายก็หิวพอดีเดี๋ยวไปทานกันเลยค่ะ
แม่กันนะคะ เดี๋ยวรอหม่าม้าก่อนครั้งที่แล้วที่เขาส่งมาก็อร่อยมากเลยครับลีโอทานหมดเลยตอนนั้นน้องมียังอยู่ในท้องหม่าม้าอยู่เลยใช่ไหม เฮ้ยเสียงใคร
มาแล้ว
หม่าม้ามาแล้วค่ะ
มาแล้ว
หม่าม้ามาแล้วค่ะอุ้ย
มาค่ะ
หม่าม้ามาแล้ว
พี่ชายเขาอยากจะมานั่งทานข้างล่างตรงนี้ซะงั้นค่ะ ปลาร้าทอดกรอบอันนี้คือแบบ น้องอามีเลีย หนูทานไม่ได้ค่ะอร่อยค่ะ confirm เลยลูกอ่ะ กรอบด้วยนะคะเคี้ยวมานี่เดี๋ยว
มีเม็ดพริกด้วยเม็ดพริกกรอบ
มีเม็ดพริกด้วยใช่
ใช่ไหม
ไม่ได้หรอ
อร่อยไหมครับแม่
ปลาทูกรอบค่ะขอบคุณพี่เก้มากๆเลยนะคะที่ส่งมาให้ค่ะ ของ
อร่อย
อร่อยของโปรดของลูกชายเลยค่ะพี่เก้จ๋าโอ้ยเจ้าเหรอคะยังทานไม่ได้ค่ะลูกนี่ นอนอยู่กับพี่ละ นอนอยู่กับพี่เหรอคะ เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งที่พี่รุ่งอรุณส่งมานะคะเดี๋ยวไว้มาเปิดรอบเย็นกันอีกทีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาน้องมิเนียไปทานข้าวแล้วก็เอาเขาไปนอนด้วยค่ะโอเค
แล้วเย็นนี้แม่ไปไหนไหมครับ
เอาเย็นนี้เดี๋ยวออกไปทานข้าวกันลูกแม่หนูไปด้วยไหมครับ
เดี๋ยวลูกเลี้ยงน้องครับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวจ้าลูกอันนี้จับไม่ได้ค่ะเผ็ดค่ะเดี๋ยวพี่ชายเลี้ยงน้องเหรอลูกอ๋อไป
จ้า ไป
ได้เวลานอนแล้วค่ะไปลูกไปโอเค ขอบคุณพี่เก้อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ขอบคุณค่ะน้องไม่ได้ขอบคุณสิคะค่ะ มานั่งแต่งหน้ากันนิดนึงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแม่นุชจะออกไปทานข้าวข้างนอกค่ะ ค่ะให้แม่ปัดคิ้วนิดนึงนะคะ ไหน ไหนคะ ให้แม่ปัดคิ้วนิดนึงนะคะ น้องอเมเลียค่ะเวลาแม่นุชนั่งแต่งหน้าเนี่ยนะคะจะต้องมานั่งแต่งด้วยกันเลยค่ะ ให้แม่ปัดคิ้วนิดนึงนะคะลูกโอ้ย ป๊าป๊า <laughs> ได้ยินเสียงประตูเปิดเขาเรียกป๊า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  ไหนไปหาป๊าป๊าเหรอคะ ไหน เอาเดินไปหาป๊าป๊าแล้วซะงั้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้น้องอเมเลียค่ะจะติดป๊าป๊ามากกว่าแม่นุชอีกนะคะ ป๊าป๊า เดี๋ยวนี้ขอบตาแม่นุชจะเขียนแบบบางๆค่ะไม่ค่อยจะเขียนเยอะเท่าไหร่มาอีกแล้วมาให้แม่ค่ะอันไหนคะ อะไรเอ่ยเอาอะไรไหนแม่ขอทาปากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนี้ในการแต่งหน้าของแม่นุชนะคะแบบเร่งรีบมากเลยค่ะทาปากไหมคะลูกอ่ะทานิดนึงอุ๊บไหนโอ้โห สวยจังเลยค่ะ ไหนคะอ่ะอันนี้ไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหสวยไหมคะสวยจังเลยค่ะ เอ๊ะ เนอะไหนแม่ให้แม่ทาปากก่อนแป๊บนึงนะคะ แม่ทาแป๊บนึงไม่เอาเหรอลูก เนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ทาสีอื่นแล้วกันค่ะทาสีนี้ สีโปรดเนี่ยค่ะ สีนี้ใครซื้อมาคะ สีนี้ของแม่ แม่ซื้อมาฝากใช่ไหมลูกไหนทาสิอุ้ยจะทาอ่ะ อ่ะปิดค่ะปิดไว้ก่อนค่ะ ไม่ได้เลยค่ะเอาไงดีอะแม่นุชอ่ะนี่อ่ะอึ๊บนี่ อะไรคะโอ้โหมีออกมาแล้วต้องรีบทาเลยค่ะ โอเคค่ะ แก้ไม่ต้องปัดแล้ววันนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวออกไปที่ร้านอาหารกันเลยค่ะ วันนี้พี่ลีโอนะคะ ให้ไปก็ไม่ไปด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะอยู่ดูน้องให้ค่ะ เจ้าแม่นุชบอกว่าเดี๋ยวจะเอาน้องไปด้วยบอกไม่เป็นไรครับแม่แม่ไปกันเลย เดี๋ยวเขาดูน้องให้เองก็ น่ารักเลยค่ะ พี่ลีโอเดี๋ยว ก่อนออกไปแม่นุชว่าจะ ป้อนข้าวให้เขาก่อนนะคะ ให้เขาทานข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนกลับมาค่อยให้นมเขาอีกรอบค่ะ ทีเดียวเลย ไปค่ะลูก ไปหาข้าวทานกันค่ะ เดี๋ยวแม่ออกไปข้างนอกโน จะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ ไหนใครคะใครอยู่ในกล้อง ใครคะ มา ไปค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ โน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ ไปแล้ว วันนี้นะคะ แม่นุชใส่เป็นเสื้อไหมพรมไปค่ะ เป็นขาสั้น ค่ะ ไปค่ะ
You'll be on your way home. I won't come back until the cold wind blows. We were tongue-tied with eyes closed. 2 more nights until I sleep alone. You'll be on your way home. 12 long months that I'll be on the phone. Tongue-tied with eyes closed.
สาวแม่ละ
Your tongue tied with eyes closed.
ดื้อไหมครับ ไม่ดื้อครับ
Your tongue tied with eyes closed. 3 more days until I'm on my own.
นอนคู่กับ
You'll be on your way home.
ซี
Won't come back until the cold wind blows.
คิว เดี๋ยวเอาลูกสาวไปนอนก่อนค่ะ เพิ่งเอาลูกสาวเข้านอนเลยค่ะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณลีไปอาบน้ำแล้วค่ะ พี่ชายตอนที่อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เขาโทรวิดีโอคอลคุยกับแม่นุชนะคะแต่ว่าเปิดเสียงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงดังไงคะ คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ก็ดูรูปภาพเขาอะค่ะในวิดีโอวิ่งเล่นกันกับพี่ชายนะคะ แต่พอตอนเขาหลับนะคะ พี่ชายส่งรูปมาให้ดูโอ้โหหลับสนิทหลับปุ้ยเลยค่ะ เดี๋ยวนี้น้องอเมเลียค่อนข้างที่จะหลับลึก เพราะว่าเขา ทานแบบเขาทานเยอะไงคะ จากเมื่อก่อนที่จะไม่ค่อยทานเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะเขาทานค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ แล้วก็ทานไป3มื้อ อุ้ย แบตเตอรี่หมด ภาพจะตัดหรือเปล่า <laughs> ต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็เขาทาน3มื้อแบบเต็มๆเลยค่ะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นนะคะ พี่ชายมา น้องหลับไปแล้วลูก ไหน
วันนี้ครับ
บอลหน่อยครับลูกนี่ดูลูกสาวหนู
ใช่ลูกพ่อ
ลูกพ่อ มา นี่ค่ะ ขอบคุณครับดูน้องวันนี้
ครับ
เนี่ยค่ะ บอกให้ไปด้วยก็ไม่ไปนะคะ ก็เลยอยู่ดูน้อง นอนแล้วใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
โอเค
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว ชาร์จแบตให้แม่ โอเคครับ ลูกบอลหน่อยครับ
กันนะครับ เงียบ
โอเคฝันดีครับ
ครับ
ครับ ไปแล้วพี่ชายดูน้องให้ค่ะ ก็วันนี้นะคะไปร้านอาหารนี้อร่อยค่ะทุกคนแต่ว่าที่แม่นุชสั่งไอ้นี่มาค่ะ lobster นะคะ ตอนแรกทานไป คำสองคำอร่อย แต่พอทานไปทานมาค่ะ รู้สึกแบบเลี่ยนเหมือนจะอ้วกค่ะก็เขาใส่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า เนยค่ะใช่ค่ะเขาใส่เนยแบบว่ามาเยอะมาก ทานไปทานมาก็เลยเลี่ยนค่ะเลยสั่งโค้กมาดื่มด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่นุชไป คลีนหน้าแล้วก็อาบน้ำแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยว vlog หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ แม่นุชขอบคุณทุกๆ ยอดติดตาม ทุกๆ ยอด Subscribe แล้วก็ยอดแชร์นะคะ ที่ให้กำลังใจแม่นุชนะคะ ครอบครัวแม่นุชมานะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แม่นุชอ่าน คุณลีได้ ไม่ได้อ่านค่ะ แต่ว่าได้ฟังจากการแปลของแม่นุชแล้วก็ลูกชายให้นะคะ เสียงลูกชายปิดประตูไปแล้วค่ะ <laughs> บายครับลูก ครับ <laughs> ค่ะนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน vlog หน้านะคะ vlog นี้ไปแล้วค่ะ แล้วก็ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
It's hard to know, and all these things just come and go.